สบายดีทุกคน มื้อนี้เราก็สิพามาแวะ วัด ป่าถ้ำแจงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คืออยู่จังหวัด
ธูป ซื้อธูปอยู่ไสบัดนี้
เพชรบุรีเนาะทุกคน อ่าอำเภอ ชะอำเด้อทุกคนเด้อ อยู่สถานที่แห่งนี้เนาะมีพญานาค ใหญ่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มากราบไหว้ ขอพร เด้อทุกคนเด้อนี่องค์มากใหญ่
ขอเลขขอหยังขอพรขอหยัง ขอพรมันถูกเลขถูกหยัง
คนก็เริ่มมาหลายเลยพี่น้อง
อืม
อยู่วัดถ้ำแจงเด้ออ่าอยู่ตำบลเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออำเภอชะอำจังหวัด
บูชาธูปแถวนี้แหละ
เพชรบุรีพี่น้อง มันก็อยู่บ่ไกลจากหัวหินปานใดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด อยู่ใกล้ก็สามารถแวะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้เด้อ ก่อนอื่นเราก็สิไปหาบูชาธูป มากราบไหว้ก่อนพี่น้อง